โอ้ พร้อมยัง
ตกใจหยัง
<chuckles> เอ้า ลองนั่งเบิ่ง ลองนั่งรถเบิ่ง
ตกใจคนงาม
<chuckles> โอ้ แดง <chuckles> แดงทั้งรถ ทั้งคน ทั้งหมวก <laughs>
ตีมแดง ปากกระแดง
<laughs>
หมวกกระแดง รถกระแดง
เออ
กางเกงกระแดง
เฮ้ย ทำไมปากแดงอะ
เพราะใช้ฟินเวอร์ลิปแมทค่ะ
เฮ้
เอ
ยขนาดแดงมันยังขายของนะ
อ
<laughs> โอ้
มันก็เจ๊งได้บอก
บักสุด <laughs> กางเกงในกะ
แดง
<laughs> โอ้ คือสิมักสีนี้คัก
มักตัวเนาะเออสีแดงแรงฤทธิ์จะถูกจะแพงกระแดงไว้ก่อน
<laughs> จะไปเที่ยวไหนวันนี้
วันนี้จะไปเที่ยวประตูไซ
ประตูไซที่ไหนเนี่ย
สปปลาวค่ะนี่มาทักทายพี่น้องฟังลาวเด้อสำบายดีเด้อ
เออ เออ <chuckles>
พ่ออยู่ไสกะทักแม่เห็นแดงๆนี่ก็เอิ้นโลด <laughs>
<chuckles> อย่าตีหัวก็พอ เฮ้ย ข้างหลังก็แดงนะน่ะ
เออ
<laughs> โอ้ เข้า เข้าธีมแรงอะ
สีมงคล สีมงคล
เออ <laughs>
เออ ฝ้าวมาครับนี่
<chuckles>